โดนเลยนะครับผมตอนนี้ ปลาดุกนะครับนะครับ มาเลยครับ โดนเลยนะครับ ปลาดุกครับผม อ่านี่ครับผม ปลาดุกนะครับ นะครับ ใหญ่เลยนะครับปลาดุกสองตัวนี้นะครับ นี่ก็ประมาณโลกว่าๆนะครับปลาดุก นะครับ นะครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาตกปลานะครับมาก็เป็นไม้อ่าคูน้ำนะครับ นั่งอ่าที่คูระบายน้ำนะครับนี่ครับมันเป็นคูน้ำแล้วก็มีสะพาน สะพานอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ก็นั่ง อ่าตกกับเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ครับไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็ขุดเอาที่หมายครับผม ก็ตกปลาดุกปลานิลนะครับ ครับไส้เดือน ก็เบ็ดก็พามาหนึ่งคันนะครับ รอลุ้นกันครับผม เริ่มมีอาการนะครับ น้ำใส ไม่ใช่นะครับผมน้ำนะครับ โดนเลยนะครับผมตอนนี้ ปลาดุกนะครับนะครับ มาเลยครับ โดนเลยนะครับ ปลาดุกครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ มาเลยครับ แต้มแรก ไซส์สวยๆเลยครับผม เหยื่อไส้เดือนนะครับ นะครับก็ลุ้นกันอีกสักตัวนะครับผมปลาดุกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอ่าสองตัวแล้วนะครับ ก็สองตัวก็ได้ อ่าตักซีได้กับข้าวแล้วนะครับผมได้ย่างนะครับ ปลาดุกไซส์สวยๆเลยครับก็อีกตัวหนึ่งเสียดายครับผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่อ่าฝั่งด้านนี้นะครับ อุปกรณ์อะไรก็ตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้กัน อีกสักตัวนะครับ นั่งตก อ่าสบายเลยนะครับชิวๆนะครับฟังเสียงน้ำไหลนะครับลงมาจาก อ่าท่อระบายน้ำนะครับ ใต้สะพานนะครับผม อ่าหมายนี้ก็ ถ้าจะมาก็มาทาง อ่า หลังโรงพยาบาลศรีโรรสนะครับหลังโรงพยาบาลศรีโรรสก็ตรงมาเลยนะครับตรงขี่ยาวๆมาเลยนะครับจนว่าสุด อ่าสุดซอยเลยนะครับก็สุดซอยก็จะเป็นสะพานแบบนี้นะครับก็จอดรถแล้วก็เดินลงมานะครับผม หรือว่ามาทางบ่อตกปลายิ้มจินดาก็ได้นะครับ ใกล้กันเลยนะครับกับตรงสะพานนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่าได้จากหมายนี้นะครับหมาย นั่งใต้สะพานนะครับผม ตกหน้า ปากท่อระบายน้ำนะครับปากท่อระบายน้ำนะครับผม ก็ได้กับข้าวนะครับมาดูกันนะครับผลงานนะครับ ปลาดุก สองตัวนะครับ อ่านี่ครับผม ปลาดุกนะครับ นะครับ ใหญ่เลยนะครับปลาดุกสองตัวนี้นะครับ นี่ก็ประมาณโลกว่าๆนะครับปลาดุก นี่ครับผลงานนะครับ สองตัวนี้ก็พอได้กินเลยนะครับผม มันๆนะครับ ครับ มันๆเลยครับผม ครับ เอาไปย่างนะครับ ใส่ สวยๆเลยครับผม นะครับก็ลากันก่อนนะครับเดี๋ยว ว่างๆนะครับเดี๋ยวจะพามาตกกันใหม่นะครับหมายนี้นะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด อ่าสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กิ้งกิ้งนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับ ก็วันนี้ก็จังหวะดึงปลา ปลาจังหวะปลาดึงเบ็ดนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้พาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็ผมก็จับกับ <laughs> จับกับมือเอานะครับ เอากล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับผม ก็ถือว่ายังมีผลงานให้ อ่าเพื่อนๆ พี่ๆน้าๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผมก็ลากันก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม